สวัสดีครับ ผมชื่อพงศธรนะครับ ก่อนที่จะมาเลือกกิน VNU นะครับ ผมเคยประสบปัญหานะครับรถชนนะครับ ก็คือต้องเข้าผ่าตัดหัวเข่า นะครับพอผ่าตัดหัวเข่าเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ทำงานตามภาษาคนจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ทำงานตัดอ้อยนะครับ แล้วก็ทำเกษตรกรต่างๆนะครับ แล้วก็ มีอาการ แทรกซึมเข้ามานะครับ ก็คือเป็นอาการที่ปวดหลัง นะครับ มีอาการปวดหลังเคล็ดขึ้นมานะครับ แล้วก็พอ ได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ VNU นะครับ ที่ว่าจะช่วยในเรื่องของ อาการปวดแสบต่างๆในร่างกายนะครับ ก็ลองเลือกกินดูนะครับ ก็ใช้เวลากินอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับ อาการปวดหลังเนี่ยที่ว่าเคยเป็นแบบเจ็บหนักๆนะครับวันนั้นได้ไปยกกระสอบข้าวนะครับ ช่วย เจ้าของหอ นะครับ แล้วก็มันไม่มันไม่มีอาการเกิดขึ้นและอาการที่หลังเนี่ยหลังจากกิน VNU มา ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม แล้วก็แต่ว่าอาการเข่าเนี่ยก็ยังไม่หายสนิท แต่ว่าก็ยังลดลงด้วยครับผม
ก็คืออาการอักเสบบริเวณหลังที่ที่เคยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ที่ว่า
ก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่เห็นได้ชัดจริงๆก็เป็นหลังที่หายครับผม
อืมโอเค
อาการปวดครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ